ไม่เคยเทรดมาก่อนเลยนะครับ แต่อยากจะเรียนรู้การเทรดให้ได้กำไรสักวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย ทำยังไง ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ผมจะแนะนำให้เรานะครับเริ่มต้นจากการหาความรู้พื้นฐานที่ง่ายๆก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้สามารถเริ่มต้นได้ครับ หรือว่าจะเริ่มต้นจากเล่มนี้ก็ได้นะครับ คู่มือเทรด Forex ด้วยมือถือ บอกเลยว่าราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มต้นได้ดีนะ ทิศทางเนี่ยสำคัญกว่าความเร็วมากๆเลยนะครับ และหนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยตั้งทิศทางให้คุณได้อย่างดีเลยครับ มีหลายๆคนนะครับทำอาชีพเทรดเดอร์เป็น full time เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศ เพราะอาชีพเทรดเดอร์นะครับเป็นหนึ่งในอาชีพที่เป็นอิสระจากเวลานะครับ ยุคนี้คือไม่มีใครเขามานั่งทำงานประจำกันแล้วครับ ตื่นแต่เช้าไปเจอรถติดนะครับ นั่งทำงานหลังขดหลังแข็งนะครับ กลับบ้านห้าโมงเย็นก็เพื่อไปเจอรถติดอีก แล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์บางทีเผลอๆไม่ได้หยุดด้วยนะต้องทำ โอ ที ซึ่งถ้าคุณอยากจะออกจากวงจรที่มันหนักหนาสาหัสแบบนี้นะครับ คุณจะต้องเริ่มหาความรู้การเงินใหม่ๆครับผมสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเข้าวงการเทรดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักหรือว่าทำเป็นรายได้เสริม หนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีความรู้ทุกอย่างที่